สวัสดีค่ะทุกคน นี่ <laughs> สองอย่างนานแล้วไม่ได้เข้ากล้องเนาะแคท <laughs> ค่ะมาค่ะทุกคน มาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามีเห็ดหรือเปล่า ตรงนี้ก็คือดาวเท้าเห็ดของเราดาวเท้าแรกนะคะทุกคน ดูซิลุ้น ช่วยลุ้นด้วยนะคะว่าจะมีเห็ดไหมเอ่ย นี่อะไรมันนูนๆใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
มาค่ะตามมาค่ะ อันนี้ป่ะ
อืม
นานแล้วไม่มา จำไม่ค่อยได้เลยนะคะเนี่ย โอ้ ดู ทุกคน ดาวเท้าเห็ดไม่เคยผิดหวัง <laughs> ทำไม อุ้ยบานเลย นี่ ปาด
ตอนยามมันเกิดไม่เคยผิดหวัง ตอนที่ไม่เกิดเนี่ยผิดหวังหลายครั้งแล้วนะ
แต่ไม่ได้มาไงมาก็เจอเลยเนี่ย
อืม อืม อืม
นี่
ไม่ต้องเปิดเยอะไม่ต้องเปิดเยอะ
วันนี้ แค่ไม่ตัดขานะคะ กลับไปตัดที่บ้าน นี่
อืม
โอ้โห
อืม
ไหนดูซิมีอีกไหม เห็น ใช่ไหมนี่
นี่
โอ้โหหลายดอก ตัวนี้ด้วย
อืม
กินอันนี้ไม่ใช่ดูอะไรไม่รู้มันขุดออกมา
ใช่
โอ้โห
อันนี้ก็น่าจะใช่นั่นก็ใช่ อันนี้ก็อาจจะ
ดูกล้องถ่ายด้วยดูกล้องถ่ายด้วย
อืม
จะได้ดูชัดๆนี่
อืม
โอ้ย คน สุดยอดมาก อันนี้ก็น่าจะใช่ป่ะ
ยังไม่ต้องเปิดตอนนั้นมันไม่โน
นี่
ไม่ใหญ่ไม่ต้อง
นี่ดูสวยขนาดไหน
ปกดีๆปกดีๆ
อันนี้น่าจะใหญ่นะ
ตอนนั้นไม่ต้องตัวนี้อาจจะใช่อยู่ ตัวนั้นก็อาจจะใช่จะเข้าไหม
เข้า กลัวว่าเดี๋ยว
เข้าดูตัวนั้นตัวกลางนั่นกัน
มันใหญ่ไปแล้ว
ไม่ใช่เฮ้ย ตัวนั้นล่ะข้างในนั่นน่ะ
ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่
แข็งอยู่นะ ใช่ไหม
เออใช่อยู่นะ นี่
เอาเลย
โอ้โห
ไปไม่ได้นะนักกล้อง ตากล้องเข้าบ่ได้เด้อ
กล้องเข้าไม่ได้ นี่ดอกหนึ่งจะเอา
อันนี้ล่ะใช่เนาะ
นี่ค่ะทุกคน
อืม
มีอีกดอกหนึ่งอยู่ข้างเอ้ยเอาได้อยู่ นึกว่าเอาไม่ได้ที่จริงแล้วมันก็เซมไซนี่
อืม
โอ้ย สวยมากเลย
ตัวนี้แหละ
อันนี้น่าจะใหญ่นะเนี่ย
ใช่ไหมนะ
ใช่
ลองเอามือ
น่าจะใช่ นี่ไง
ตามบายเลยนะ
นี่ นี่
โอ้
โอ้ใหญ่เลยไม่ใช่ใหญ่เลยแต่ว่ามันก็ใหญ่อะ
พอดี พอดีเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งสุดยอดเลย
นั่นแหละ
หมดไหมนี่
นั่นแหละที่ผมตามหา
<laughs> เมื่อกี้บอกไม่ต้องเก็บเห็นไหม
ตัวนั้นล่ะนะ จะลองไหม ลองเอามือ
ไม่อยากเหยียบแถวนี้ไงกลัวจะเหยียบถูกเห็ดน้อยไง
ลองแย่เข้าไปหันเบิงดู
ไหน
ตัวนั้นนะ
นี่เหรอ ใช่
แน่ใจ เอามือครับเอามือ
ยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ ไม่มีหรอกผู้เล่น
<laughs> โอ้ เจ้านี่บ่ยอมเสียเปรียบเนาะ
ตัวเองบอก ถ้าไม่ได้บอกให้เข้าอีก ทุกคนขาดูนี่
เอาตัวนั้นก่อนดิ
ดูตัวนี้ใช่เห็นไหม
เดี๋ยว
ตัวนี้
ตัวนี้ก็ใช่
ดูมันออกมาแล้วดูทุกคน
นั่นก็ใช่
ทุกคนขามาดูตัวนี้อันนี้ก็ใช่
นั่นก็ใช่
นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่
อย่ายกอย่ายกดึงออกมาเลย ไม้มันจะได้อยู่ แบบ ที่เก่าของมัน
โอ้โห โอ้มีดอกเล็กเลย เล็กๆ สวยมากทุกคน อ๋อดอกนี้ก่อน กลัวเดี๋ยวลืม นี่ นี่
จกเอาจกเอา
ดีนะที่มือเล็กไม่อย่างนั้นเข้าไม่ได้เลยนี่
มือเล็กก็มีประโยชน์นะ เล็กใหญ่
สวยงามสวยงามโห ทุกคน ดาวเท้าของเรา นี่ สุดยอดมากเลยดู
ขาวจั๊ว
น่าจะจับกัดกินอ่ะเนาะน่าอร่อยมากเลยนี่
ไปตรงนั้นดิ
เอานี่ก่อนเดี๋ยว
เอาตัวนี้ก่อนนะ
เหยียบถูก ดูนี่ นี่
เบอร์สอง อันนี้ก็ใช่ อาจจะเล็ก
อันนี้ ไม่อันนี้ดินมันจะอ่อนมากมันแบบ
ข้างในมันข้างล่างมัน
เห็ดมันใหญ่อะแต่ว่ามัน จะขึ้นมาไม่สูงเท่าไหร่ โอ้โห
เอาหัวขาดละบ่
ไม่ได้คาด
ก็เห็นมัน แกว่งไปแกว่งมาอยู่
นี่
เบอร์สองแล้วฮะนะ
โอ้มันแน่นไงมันติดอยู่ข้างล่าง
เจ้าอื่นนี่เขาจะให้เบอร์3นะฮะ แค่เฮ็ดดีๆเด้อ
นี่ล่ะ นี่ไม่ใช่เหรอ เออไม่รู้
เดี๋ยว
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ออกข้างในนี่ก็มี
เช็ค อันนี้ก็ใช่นี่จกเข้าไปแล้วมัน ค่อยเอาเลยเด้อ นั่น นั่น
โอ้โห ทุกคนดู ที่เดียว
เอาใส่ลงแม่ความลงแม่ตัวนี้มันสิ
รู้ กำลังจะใส่ให้มันดีๆเลย
ไป
ไป
ต่อ มาทางนี้ ไป
เมื่อก่อนมาออกมาถึงข้างนอกนี่นะ ดูตรงนี้ยัง
ไม่ดูแล้ว
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
มันจะมีนะอยู่ข้างใน
ไม่มียังไม่มี
กำลังมันบานอยู่
อีก10 วัน มันบอกว่าอีก10 วันมันจะออก แถวนี้นะ แถว
ตรงนี้ตรงนี้
เมื่อก่อนมีนะ
ดีดีดีเนี่ยมันตรงนี้ออกมา ไม่ใช่ไม่มี
คราวหน้าเรามามันบานแล้วล่ะ
ก็ต้องมาบ่อยๆดิ ไปเก็บเห็ดก็ต้องมาทุกวัน
แน่
นะ
บ่แม่นกะหั่น
ใช่ไหม อู้ใช่ แข็งเลย นี่
สองดอก
3 ดอกเลยนะเนี่ย4 ดอก
เอ๊ะแถวนี้ระวังเด้เห็นเลย
นี่ โอ้ สวยงามมากเลย ตะมุตะมิเลย
คิดว่า
มันตะมุตะมิ
มันมีหลายดอก อย่าไปงัดมัน โดยที่บ่อันนั้นเลย มันมีหลายดอกนำกันเด้ ไป อันนั้นก็เดี๋ยวก็ เนาะอีก2 วันมันก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ยังไม่เอา ไปไหนนะข้างในนี่ใช่ไหม
หรือว่าไม้ล้มเนี่ย
นี่โอ้ยเกือบเหยียบเลย <laughs> เบรกเกือบไม่ทันดู <laughs> เออนี่
แม่นบ่ เอา มองใหม่เลยเนี่ยนะ เห็นไหมต้นไม้มันล้มแล้วมัน
<laughs> ไม่ใช่
โอ้ยเจ้านี่ก็
เหมือนมากเลย
ไป ต้ม ค่อยถือเจ้าต้มค่อยละ มานี่ เออไปนั่นก็ได้ นี่แหละ ที่ว่าต้นไม้ล้มแล้วมัน
ไปตรงนี้ฟ้านี่เห็ดเยอะแยะเลย
นี่ตรงนี้มันเคยมีนี่แต่ว่า
ใช่ไหม
ตรงนี้
ไม่มี
ไม้ล้มแล้วไป
ไม่มี ไปตรงนั้นเหรอ
ไปเลยเอ้ย
มาเด้อตามมาเด้อ อันนี้สั่นแล้ว อันนี้ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะตรงนี้
เอามือลงเอามือ
โอ้ยใช่จริงๆดู นี่ เริ่มเก่งแล้วนะจะบอกให้
ถ้าไม่บอกใช้มือเนี่ยเดี๋ยวก็ถูกแทงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะแซงแล้วนะ
อีก
มันไม่มีมันแข็งแล้ว
แล้วไป
แถวนี้น่าจะมีนะ
ต้นไม้มันล้มไปมันก็
มาทุกทีมันแบบเปิดเลย มันบานเลยอะ
เนี่ยต้นไม้ต้นนี้มันมีเหตุ เนี่ยวันก่อนผมมาเอาตรงนี้
เหรอถึงว่ามี
เนี่ยข้างในเนี่ยเห็ดอยู่ข้างในแต่ว่า
โอ้
มัน
อ๋อไม้ล้มใหม่
ไปทางนั้นไปทางนั้น เอามือ
ไม่ใช่
ถ้าไม่รู้ก็ไม่ใช่
มันไม่ใช่รูมันเป็นดิน มันขึ้นมา
เข้ามานี่เลย
ที่มีแดดไม่มีเห็ดวะ
ตรงนี้ น่าจะมี
แถวนี้ใช่ปะตรงนั้นเยอะๆเนี่ย แปลกไม่เห็นเห็ดว่ะ
เจอแล้วบ่
เจอแล้ว นี่ ตรงนี้ดอกนึง นี่ตรงข้างในนี่
โอ้ยังเล็กอยู่
อ๋อแต่มันจะออกมาแล้วนะนี่ ต้องเก็บนะนี่
อันนั้นหวานแท้ๆแล้วฮะ
อันนี้น่าจะใหญ่กว่า นี่
โอ้ยอะไรวะ
สวยมากเลยดิ
ไม้มัน
นี่ อุ้ย ดูดิ โอ้โห ขอกินสักดอกได้ไหม อันนี้กินดิบแบบนี้ได้นะคะแต่ไม่กินค่ะยังไม่ได้ล้าง นี่นี่นี่
อันนี้ secret spot แท้ๆแล้วนี่
เนื้อโอ้ยท่อขาวจริงๆ
เจ้าปลูกไว้หลายปีแล้วได้มองนี่
<laughs> โอ้ทำไมขาวอย่างนี้ดู หัวก็ขาว เอาไปพี่ใส่ซะ
ข้างหลังดูข้างหลังมีไหม
นี่ ดูดอกนี้ก่อน ดูดอกนี้ออกมาแล้วนะคะนี่ ขาสั้นๆแต่สวย ดูดอกนี้ดู โอ้ เห็ดเล็กด้วย
ตัวนั้นไม่ต้องจับ4 วันมาเอาอีก
4 วันจะบาน
ไม่บานหรอกตัวนั้น
ตอนนี้เริ่มใส่แล้ว
ไม่ใช่
ไป
เดินไปตรงโน้นเดี๋ยว ดูซิเห็ดอะไรนี่
น่าจะเป็นบาร์ สองดอก นี่ นี่ บาร์นี่แน่น ตอนนี้ก็ทุกปีเหมือนกันค่ะเห็ดบาร์มันจะออก
ไปดูตรงข้างหลังไหม
ไหน
ข้างหลังเนี่ยบัตเตอร์
เดินไปดูกัน
โอเค
เห็นไหม โอ้
เช็คดู
โอ้ย โอ้ย มันนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเอง นี่
นี่ก็บ่แม่นกะ
ไม่น่าจะใช่หรอก นี่ มันเน่านี่
โอ้ย
เพราะตรงนี้มันไม่ใช่เห็ด
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าจะใช่
โอ้ยไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ มันเป็นเห็ด ไปเดินออก
โอ้ ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยลองดู
น่าจะใช่แข็ง
แข็งกันไปก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่จริงๆ โอ้เนาะ
สั้นก็แล้วเหรอ โอ้
จริงๆแหละ
อ่ะ
นะ
เจอ
มานี่ ใครว่าไม่มี อู้แน่นไหมนี่
มันยังออกไม่เยอะ ไป เอาดอกนู่นไป อันนั้นบ่แม่นเฮ็ดเด้ออยู่หน้าหั่น
จะปล่อยบ่
ฮะ
ยังบ่แม่นเห็ด
เมื่อกี้เจ้าย่างมานี่เจ้าว่าแม่นเฮ็ดเด้
แม่จะปล่อยเห็ด ออกตรงไหนวะ
ออก
ไม่ใช่
ทางนี้
ไม่เปลี่ยนผ้าคลุมก็ได้มัน
นี่ยังเหลือดอกนี้
โอ้ ทุกคนจำได้ป่ะปีที่แล้วมาถึงตรงนี้ บ้านหมดเสียหมดเลยเมื่อปีที่แล้วเนาะ นี่
นะ อาจจะใช่ไหม อาจจะใช่เนาะ ไม่ใช่มั้ง ลองดู
เออน่าจะใช่
แม่นได้ฮะนะ นั่น
นี่ โอ้กินแล้วนะเนี่ย กระลอกดู สวยมากเลยดู แต่ก็กินไปนิดหน่อย
ก็ยังสวยอยู่
นี่ โหขาเห็ดนี่ อลังการ
เท่ากับคนเก็บเลยเนาะ
ต้อง ข้างหลังนี่ยังไม่ออก
อ่า ดูดูดู
ทุกคนคะมาเดี๋ยวแค่จะเอาเห็ดให้ดู เมื่อกี้ก็เก็บได้เยอะแล้วนะคะดู แต่ไม่ได้ถ่าย <laughs> เพื่อนๆได้ชมกันกิ๊กเก็บอยู่ข้างนอก หนทางใหญ่เนาะก็เลยไม่ได้ถ่าย ดูเมื่อกี้แค่ไม่ได้เอากล้องถ่ายออกดูค่ะ
อืม
ที่เดียวกันเห็ดโอ้โหอลังการมากเลยแต่ไม่ได้ถ่ายเสียดายมากเลย แต่ว่า อย่างน้อยเพื่อนๆก็ได้เห็นตรงนี้ <laughs> มาค่ะเอาเห็ดใส่นี่กัน นี่ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย วันนี้ได้เห็ดเยอะค่ะวันนี้ แล้วเห็ดก็อ่อนด้วย มาด้วยสองดอก เห็ดผึ้งหวานนี่มันจะแน่น
วันนี้เบอร์หนึ่งประมาณ 70%
โชคดีมากเลยวันนี้ได้มา วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดของแคทก็เลยได้มาเก็บเห็ดกับพี่ลูก
เมื่อวานก็ไปแต่ไม่ได้
ค่ะเพื่อนๆแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แคทด้วยนะคะ เราจะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน การเก็บเห็ดของ
อาทิตย์ละครั้งเนาะ
การเก็บเห็ดของแคทและก็ลูก <laughs> สนุกมากเวลาเก็บเห็ดเนี่ยโหความเครียดหายไปหมดเลยทุกคน สนุกมาก ชอบชอบ นี่อุ้ยน่ารัก โอเคค่ะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม